สวัสดีค่ะทุกคน อกเองนะคะ ก็ผ่านมาหลายคลิปแล้วเนอะกว่าจะได้ทำคลิปแนะนำตัวเองนะคะ ก็แนะนำตัวเองง่ายๆก่อนก็คือชื่อเมย์ค่ะ จบการศึกษาจากคณะอักษรศาสตร์เอกภาษาญี่ปุ่น โทภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ อ่ะ เดี๋ยวพูดอย่างนี้ก่อนว่าทำไมถึงใช้แทนตัวเองว่าอ๊กนะคะ ก็อ๊กเนี่ยก็คือมาจากอ๊คซังนะคะ คือ ตัวอ๊กเองนะคะ ได้ทำเพจอ๊คซังปากเป็ดเบ็ดเตล็ด in Japan นะคะ คือทำไมถึงแทนตัวเองว่าอ๊ก เพราะว่าตอนที่ทำเพจอะเวลาที่เราจะคุยกับคนที่ติดต่อเข้ามาทางเพจอะโอ๊กไม่อยากใช้คำว่าแอด คือแอดมิน ไม่อยากใช้แทนตัวเองว่าแอด ก็เลยหาคำที่ว่าแบบเออเราจะใช้แทนตัวเองว่าอะไรดีเลยแบบ เออใช้คำว่าแบบ อ๊กนะคะ ก็คือมาจากอ๊คซัง ซึ่งคำว่าอ๊คซังนะคะ ก็อ่าเป็นภาษาญี่ปุ่น แปลว่าภรรยานะคะ ส่วนมากก็จะใช้เรียกเออภรรยาของคนอื่นแบบ แบบอ๊คซังอย่างนั้นอ๊คซังอย่างนี้นะคะ คือถ้าใช้เรียกภรรยาตัวเองก็มีบ้างเป็นบางเคส แต่ว่าส่วนใหญ่จะใช้คำอื่นมากกว่านะคะ อืม ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าอ๊กค่ะ กว่าจะได้มาเป็นนะคะ อ๊คซังนะคะ อยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ อกก็ คือด้วยความฝันจริงๆนะคะ เราอยากจะเป็นแอร์ เราก็เลือกเรียนภาษาที่สามนะคะ นอกจากภาษาอังกฤษแล้ว เราก็เออภาษาญี่ปุ่นเนาะ มันน่าจะ โอเคนะ มันน่าจะแบบว่ามี แบบว่าน่าจะอยากไปญี่ปุ่น ชอบญี่ปุ่น ก็เลยเรียกว่าเออเรียนภาษาญี่ปุ่นอาจจะได้เป็นแอร์ของสายการบินญี่ปุ่นนะคะ แต่ชีวิตก็แบบว่าพลิกผันจากที่ จะได้เป็นแอร์ก็ได้มาเป็นสาวโรงงาน คือแบบเป็นอาชีพที่แบบ คือสาวโรงงานในที่นี้ก็คือว่าก็คือมาเป็นล่ามนะคะ ให้กับเจ้านายญี่ปุ่น นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโอ๊กแบบหนีงานนี้มาตลอดนะคะ หนีการทำงานกับญี่ปุ่น คือเรียนภาษาญี่ปุ่น เพราะว่าอยากจะเป็นแอร์เท่านั้นนะคะ แต่ไม่อยากทำงานในบริษัทญี่ปุ่น เพราะเราก็แบบเออได้ยินมาเยอะเนาะว่าแบบ เออญี่ปุ่นอย่างนั้นอย่างนี้ ญี่ปุ่นเข้มงวด ญี่ปุ่นไม่โอเค คนญี่ปุ่นไม่โอเคนู่นนี่อะไรนะคะ เราก็แบบเออไม่อยากทำหรอก แต่มันพลิกผันยังไง มันพลิกผันตรงที่ว่าพออกเนี่ยก็คือ สอบไม่ติดสอบเป็นแอร์ไม่ได้นะคะเขาก็เลยก็ไม่ได้รับก็เลยหางานเพิ่มก็เลยติดต่องานไปที่บริษัทเขาเรียกอะไรอะจัดหางานนะคะพวกจินไซฮักเข็งอะไรอย่างนี้นะคะก็คือส่วนบริษัทญี่ปุ่นอาจจะใช้กันเยอะเพราะมันจะผ่านตัวกลางที่เป็นบริษัทญี่ปุ่นนะคะก็คือจะหาล่ามหาอะไรที่เหมาะกับบริษัทญี่ปุ่นที่เขาต้องอ่า requirement มานะคะก็สมัครไปโดยที่ตอนนั้นเนี่ยนะคะเพื่อนนะคะเพื่อนรักตัวแสบเนี่ยนะคะก็คือทำงานอยู่ที่บริษัทจัดหางานนะคะแล้วคือโอกะก็แจ้งไว้ว่าโอกะไม่อยากไม่ค่อยอยากใช้ภาษาญี่ปุ่นนะคะถ้าใช้ภาษาอังกฤษก็โอเคโอกไม่อยากแปลเอกสารโอกไม่อยากทำอะไรนะคะเพื่อนคนนี้ก็ติดต่อมาค่ะว่าแบบเออเนี่ยได้บริษัทแบบเออที่ไม่ต้องใช้ภาษาญี่ปุ่นเยอะไม่ต้องแปลงานเอกสารอะไรอย่างนี้ส่วนใหญ่ใช้ภาษาอังกฤษนะคะแต่พอเข้าไปทำจริงๆแล้วเนี่ย คือมันเป็นงานล่ามล้วนๆเลยคือแบบเหมือนแบบ ตอนนั้นแบบวันแรกที่เข้าทำงานที่แรกนี่คือแบบ กลางวันนั่งร้องไห้เลยอะคือพอเขาบีบงานแล้วคือแบบว่า เฮ้ยแบบไม่ใช่ไงอะไรอย่างเงี้ยตอนสัมภาษณ์ก็ไม่ได้คุยกับนายญี่ปุ่นนะว่าแบบเออนู่นนี่หรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะคะแต่พอมาบีบงานจริงๆเราก็คือแบบมันไม่ใช่ แต่ว่าก็ด้วยความเมตตาของเจ้านายนะคะเขาก็แบบเออให้เราศึกษางานแล้วประกอบกับว่า ตัวเตี้ยไม่ใช่แค่สอบไม่ผ่านแอร์ด้วยนะคือพอตัวเตี้ยเนี่ยก็มีสายการบินที่แบบว่า <laughs> ข้อจำกัดมันเยอะนะคะก็นั่นแหละก็ตัวเตี้ยสอบไม่ติดก็เลยตั้งใจทำงานล่ามไปนะคะก็อยู่ที่เดิมมาสี่ปี จนรู้สึกว่าแบบเออเบื่องานล่ามแล้วเราอยากจะทำงานอื่นๆเราอยากเรียนรู้งานขายเราอยากไป คือพอทำงานโรงงานเนี่ยคือเจ้านายหรือว่า นายญี่ปุ่นที่ ตามไปที่ทำงานด้วยเนี่ยเขาก็จะอยู่ในโรงงานอะไรเงี้ยนะคะคือณโมเมนต์นั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากแบบ เออทำงานให้กับญี่ปุ่นที่เขาใส่สูทเออแบบออกไปทำ marketing ออกไปหาลูกค้าเราอยากรู้งานอื่นๆนอกจากงานแบบพวกสายการผลิตงานตรวจสอบคุณภาพสินค้าแล้วอะไรอย่างงี้นะคะก็เลยรู้สึกว่าเอออยากจะเปลี่ยนงาน นะคะซึ่งการเปลี่ยนงานนี้ล่ะค่ะก็เป็นจุดพลิกผันนะคะทำให้อกนะคะได้เจอกับ พี่โย นะคะสามีสุดที่รักของอกเองนะคะ คือจะบอกก่อนว่าแบบเออเรารู้สึกว่ามันเหมือนแบบเป็นพรหมลิขิตนะคือแบบ มันหลายๆอย่างเนาะก็คืออย่างแรกเนี่ยพอพอเริ่ม ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนงานนะคะก็ไป สมัครที่ ก็เหมือนเดิมอะค่ะ ก็บริษัทจัดหางานนะคะ แต่ไม่ใช่บริษัทเดิมแล้วนะคะ ไม่ใช่เพราะเพื่อนคนนั้นนะ คือเพื่อนคนนั้นก็ไม่ได้อยู่บริษัทจัดหางานแล้ว เราก็ยื่นเรื่องไปหลายๆที่นะคะ เขาก็ติดต่อมานู่นนี่ คือซึ่งบริษัทของที่พี่โยนะคะ ทำงานอยู่เนี่ย เขาคือโอ๊คก็ยื่นไป แต่ยื่นเรื่องไปแล้วเนี่ย คือผ่านไปแบบสองเดือนแล้วเขาก็ไม่เรียกนะคะ จนโอ๊คก็ไปสัมภาษณ์บริษัทอื่นนู่นนี่ แต่ว่ายังไม่ถูกใจนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ลาออกจากที่เดิม จนผ่านไปสองเดือน คือโอ๊คกำลังจะไปเที่ยวญี่ปุ่น คือลางานเพื่อจะไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ ก็มีสายติดต่อเข้ามาจากบริษัทจัดหางานว่า เออ บริษัทนี้นะคะ บริษัท S นะคะ คือใช้ตัวย่อ S ดีกว่า บริษัท S คือบริษัทที่พี่โยทำงานอยู่นะคะ ก็ติดต่อเข้ามาว่าจะขอ เออ ให้เข้าไปสัมภาษณ์ แล้วคือมันเป็นวัน เขาติดต่อมาวันที่แบบคืนนั้นอกจะเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่น <laughs> ไปเที่ยวประมาณอาทิตย์กว่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แบบ เอ้ย เราไม่สะดวก แบบรอเราได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเราแบบยังไม่สะดวกอาจจะต้องรออีกสักประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์อะไรอย่างงี้นะคะ ก็เป็นนัดวันเข้าไปสัมภาษณ์ที่บริษัท S เนี่ย หลังจากที่กลับจากญี่ปุ่นแล้วนะคะ แล้วก็นัดวัน แล้วก็ไปเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะคะ เราก็กลับมา เราก็มาสัมภาษณ์ เออ แล้วก็เป็นโมเมนต์ที่แบบได้เจอกับพี่โยครั้งแรกนะคะ และนั่นแหละค่ะ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้อกได้เจอกับพี่โยนะคะ คือโมเมนต์แรกที่เจอเขาเนี่ยยังจำได้ดีเลย คือเราเดินผ่านห้องที่เขาทำงานอยู่เพื่อที่จะไปนั่งรอที่ห้องสัมภาษณ์นะคะ คือเราก็มองเข้าไปในห้องเราก็เห็นว่าแบบ เอ้ย คนนี้ตอนแรกแบบญี่ปุ่นหรือเปล่า แต่จากโต๊ะทำงานอะไรของเขาเรารู้แล้วแหละว่าเขาเป็นนายญี่ปุ่น แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นคนญี่ปุ่นที่เราต้องไปสังกัดหรือเปล่าที่มาสัมภาษณ์ครั้งนี้หรือเปล่า ก็นึกแวบขึ้นมาในใจว่าแบบ เอ้ย คนนี้ดูท่าทางใจดี เออ น่าทำงานด้วย อะไรอย่างงี้นะคะ ก็แบบ เออ ถ้าเป็นคนนี้ก็ดีนะ อะไรเงี้ย ระหว่างนั่งรอก็แบบนั่งนึกไปว่าแบบ เออ ถ้าได้เจ้านายคนนี้ก็คงจะดี อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วแบบก็เขาก็เดินเข้าห้องมานะคะ ก็กลายเป็นเขาจริงๆที่แบบว่ามาสัมภาษณ์เรานะคะ เราก็แบบ เอ้ย เออ ดี อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือแวบแรกที่เห็นเนี่ย คือไม่แน่ใจว่าแบบเรียกว่ารักแรกพบหรือเปล่า หรือ at first sight หรือเปล่า แต่มันรู้สึกแบบสะดุด คือที่ว่าแบบ เฮ้ย เขาดูเป็นคนใจดีนะ เราอยากทำงานกับเขา แล้วยิ่งพอแบบเขาสัมภาษณ์เราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย เขาเออ อยากทำงานด้วย อยากทำงานด้วยจริงๆ อะไรอย่างงี้นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออ เราก็เรียกเงินเดือนไปสูงพอประมาณ เราก็รู้สึกว่าแบบ เออ เราต้องถูกต่อจาก ฝ่ายบุคคลอยู่แล้วอะไรอย่างงี้นะคะ แต่เนื่องจากเพราะว่าแบบเรานะคะอยากทำงานกับเขาแล้วก็แบบนึกในใจเออต่อเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอยากอยากลองทำงานกับคนนี้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราน่าจะแบบนิสัยเราน่าจะโอเคน่าจะเข้ากันได้เขาน่าจะแบบเออไม่ได้แบบ เข้มงวดอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็แล้วก็เป็นอย่างที่คิดค่ะ เอช อาร์ ก็ต่อเงินเราจริงๆ <laughs> แต่เราก็โอเคเราก็ทำงานนะคะ คือถามว่าแบบก่อนที่จะมาแบบถึงจุดที่แบบ เออมาเจอ มา จุดที่ว่าตัดสินใจที่จะทำงานจริงๆแล้วกว่าที่เราจะได้มาเจอกันอะถามว่าแบบมันเป็นพรหมลิขิตไหมคือข้อแรกนะคะคือบอกว่าไอ้ตึกที่อกไปสัมภาษณ์นะนะมันเป็นตึกที่แบบแฟนเก่าอกทำงานอยู่แล้วซึ่งแบบ เป็นคนที่แบบไม่อยากเจอที่สุดอะคือแบบคือเออเลิกกันด้วยเหตุผล บางประการนะคะซึ่ง เออเขาก็แบบไปแต่งงานอะไรอย่างงี้นะคะแต่ว่าแบบเขาก็ยังแบบตามตื้อเราอยู่อะไรอย่างงี้เราก็แบบเฮ้ยเราไม่อยากเจอเราไม่อยากเจอแล้ววันที่ไปสัมภาษณ์นะคะคือเดินลงมาจากตึกด้วยแบบอาการแบบว่าดีใจยินดีแบบว่าเอออยากทำงานกับคนนี้ฝันหวานอะไรอย่างงี้อยู่นะคะไปเจอเขานะคะก็ได้ไปเจอแฟนเก่าแบบเดินมาแบบซึ่งไม่ได้เจอกันมาแบบประมาณ สามปีไอ้สองสามปีอะแล้วก็มาเจอที่นี่แบบเราก็แบบ เฮ้ยคือช็อกตอนแรกแบบ เขาถามว่าแบบเออนี่ เมย์ใช่ไหมอะไรอย่างงี้นะคะก็แบบว่า คือจะบอกไม่ใช่มันก็ไม่ใช่เพราะมันใช่ไงมันก็ต้องจำได้อะไรเงี้ยก็แบบเออก็มีการสนทนากันเล็กน้อยไม่ได้ดีเท่าไหร่นะคะเออก็ ก็คุยกับพ่อคุยกับเอ่อพ่อปรึกษาพ่ออะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออเนี่ยตึงก็เล่าให้ฟังพ่อก็แบบแน่ใจออกจะไปทำงานจะต้องไปเจอคนนี้นะอะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยแต่เราอยากจะทำงานกับพี่โยไงเราก็เลยแบบเออเธอทำทำอะไรเงี้ยไม่เป็นไร ก็มันน่าจะมีมันคงไม่ได้แบบเจอกันบ่อยอะไรขนาดนั้นแล้วเขาเราก็ไม่ได้บอกไอ้แฟนเก่าด้วยนะว่าเราอ่ะจะแบบไม่มาทำงานที่นี่เราบอกแค่ว่าเรามา ติดต่องานเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็คืออย่างที่หนึ่งแหละอุปสรรคแรกเราก็แบบเลือกที่จะแบบมองข้ามอีตาแฟนเก่านั้นไปไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเราอยากจะไปเจอพี่โยอะไรอย่างงี้นะคะอยากทำงานกับเขาและอย่างที่สองพอทำงานไปเรื่อยๆนะคะเราก็มาแบบมาดูประวัติคนที่เขาเคยสัมภาษณ์นะคะคือคนที่เขาแบบเหมือน เขาเรียกอะไรพิจารณาก่อนที่จะเรียกสัมภาษณ์นะคะ หนึ่งในนั้นมีเพื่อนของอกอยู่ <laughs> ก็เปิดดูแล้วก็บอกเฮ้ยนี่มันเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ไม่คือไม่ได้เรียกเพื่อนมาสัมภาษณ์นะคะแต่ที่บอกว่ากว่าจะมาเจอองค์เนี่ยคือถามว่าทำไมนะมันถึงได้ใช้ process ถึงแบบสองเดือนกว่าจะเรียกองค์มาสัมภาษณ์นะคะว่าจริงๆอ่ะเขาอ่ะเลือกคนอื่นไปก่อนหน้าอกแล้วนะคะเขาเลือกคนอื่นแล้วแล้วแต่มันกลายเป็นว่าคนนั้นน่ะเขาแบบ เออเปลี่ยนใจไม่มาปฏิเสธเขาก็เลยเออมาย้อนดูประวัติใหม่แล้วก็เลยมาเรียกอกเข้าไปสัมภาษณ์นะคะ นี่ก็คือแบบเออเป็นรู้สึกแบบว่าเออเราก็ผ่านนู่นนี่มาอะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆแล้วก่อนที่พี่โยเขาจะถูก ย้ายมาที่ ไทยเนี่ยนะคะเขาจริงๆเขาอะมีความคิดที่อยากจะลาออก แล้วนะคะจากบริษัท นี้นะคะคือเนื่องจากแบบ งานหัวหน้าหรือว่าอะไรอย่างนี้แต่แม่ก็บอกว่าแบบเอออย่าเพิ่งลาออกอะไรอย่างนี้นะคะแล้วจริงๆเขาก็ไม่ได้อยากจะมาประเทศไทยนะเออแต่ก็ก็คือว่าเขาก็ต้องมานะคะก็ลองแม่บอกให้มาลองมาดูก่อนอะไรอย่างนี้นะคะก็สรุปว่า พี่โอก็เลยมานะคะแล้วก็ได้มาเจอกับอกเองนะคะ นั่นแหละค่ะก็คือแบบเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันมันเป็นพรหมลิขิตนะคือแบบคือคนเรามันจะเจอกันมันก็จะมีเหตุอะไรหลายๆอย่างให้ได้เจอก็สรุปแล้วก็คือสุดสุดท้ายแล้วนะคะเราก็เลยได้ทำงานด้วยกันนะคะโดยที่ พี่โยก็คือตำแหน่งผู้จัดการอกก็คือเป็นผู้ช่วยผู้จัดการแต่ในงานของอกจริงๆก็คือจะเป็นทั้งล่ามทั้งเลขาทั้งอะไร นะคะก็ทำงานกับเขามาตลอดก็คือไปหาลูกค้าก็ไปหาด้วยกันนะคะนู่นนี่ก็ไปด้วยกันตลอดจนเรารู้สึกว่าแบบยิ่งเราอยู่ใกล้เขาอะนะคะเราก็เริ่มรู้สึกว่าเออเขาเป็นคนดีเขาเป็นคนดีจริงๆนะคะแล้วคือแบบ คือจากประสบการณ์ที่อกทำงานกับญี่ปุ่นมานะคะมันจะไปเป็นล่ามเออ ล่ามอิสระตามที่ต่างๆพวกญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ ผู้ผู้ชายนะคะที่ว่าทำเขาก็จะชอบมาแบบเออพอเรียกเราก็จะมาแตะนู่นแตะนี่คือซึ่งแบบโอ้ไม่ชอบอะคือแบบจะมาแตะทำไมนึกออกปะแบบเออ โดโดนทัชอะไรอย่างงี้นะคะคืออย่ามาอย่ามาจับฉันอะไรอย่างงี้นะคะก็จะแบบเป็นประมาณนั้นแต่พี่โยเนี่ยไม่เคยโดนตัวอกเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะคะ ไม่เคยเลย เออเราก็เลยรู้สึกว่าเออ เขาแบบอืมไอ้นี่เนอะแล้วแบบเรายิ่งพอเราเป็นเลขาเราจะบอกว่าเราก็สามารถสืบรู้ได้ว่าผู้ชายคนนี้มีภรรยาแล้วหรือไม่นะคะเออเพราะว่าแบบเราก็ เนาะเขาจริงไหมเขาโสดจริงไหมอันเนี้ยคือเป็นเรื่องที่แบบคืออก รู้ได้เพราะว่าอกก็คือทำงานกับเขานะคะฝ่าย เอช อาร์ ก็ต้องรู้เพราะว่าเขาก็จะมีการจัดการค่าใช้จ่ายให้กับภรรยาที่อยู่ที่ญี่ปุ่นหรือภรรยาจะเดินทางมาอะไรเงี้ยก็คือสรุปว่าคนนี้ไม่มีครอบครัวนะคะโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็เออโอเคหนึ่งโสดสองนิสัยโอเคนะคะแล้วก็คือให้เกียรติผู้หญิงนะแล้วอีกอย่างนึงที่อกจะรู้ก็คือว่าเขาอะเวลาเจ้านายเงี้ยเวลาเขาไปเที่ยวไหนเขาก็จะเก็บใบเสร็จมาให้เราแบบเออลงรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยนะคะผมก็จะรู้ว่าเออเขาไปเที่ยวคาราโอเกะมาอะไรมายังไงคือก็จะรู้หมด เออแต่ว่าก็คือสังเกตได้ว่าเขาเนี่ยก็จะแบบไม่ คือไม่ได้ไปเที่ยวเองคือถ้าไม่ได้มีแบบว่านายญี่ปุ่นแบบว่าที่แบบยศยศใหญ่ๆตำแหน่งใหญ่ๆนะคะมาที่จะต้องพาไปรับรองเขาก็จะไม่แบบเออไม่ได้ไป รวมกับทั้งพี่คนขับรถนะคะก็แบบคอยเชียร์นะคะคอยแบบว่ามารายงานอยู่เรื่อยๆคือเขาก็ไม่ได้คือไอตอนตั้งแต่ยังไม่ได้คบกันเขาก็ไม่คงไม่ได้รู้หรอกว่าเราจะแบบคบกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกเออแบบว่าแบบว่า น้องเมย์ น้องเขาจะเรียกน้องเมย์นะคะ น้องเมย์เนี่ยวันนี้นะคะนายไปนู่นไปนี่ นายไปเมื่อวานนายไปนี่มานายไปกับคนนี้ ก็จะแบบมีการรายงาน คือทุกอย่างจะเข้าหูอกตลอด อกก็จะรู้ตลอดว่าพี่โอไปไหน รวมถึงตัวพี่โอเอง คือเนื่องจากว่าเขามาอยู่ไทยคนเดียวเนี่ย เขาอาจจะแบบเหงามั้ง ไม่มีคนคุยด้วยหรือเปล่าไม่รู้ เขาก็จะแบบมาเล่าให้ฟังว่าแบบ เออวันนี้เขาไปนี่มา เมื่อวานเขาไปนู่นนี่นั่นมาอะไรเงี้ย แต่ก็จะมีบางเรื่องที่เขาไม่ได้เล่านะ เออ ก็จะรู้จากคนขับรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้เรื่องอะไรเสียหาย เราก็ดูพฤติกรรมเขามา เราก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เขาโอเค เขาเป็นคนดีใช้ได้นะคะ ไม่เที่ยว ไม่ดื่ม ไม่สูบด้วยนะคะ ก็รู้สึกว่าโอเคมากๆ นี่เราก็เลยรู้สึกว่า เออ เรา เราอยู่ไปแล้ว เรา เรารู้สึก เออ อยากจะคบกับเขาแล้วแหละ เราก็เลยแบบ มันอยากได้มันต้องแลกนะคะ แต่ไม่ใช่แบบว่าเอาเต้าตายอะไรอย่างนี้นะคะ คือทางแม่ของอกก็ค่อนข้างจะเข้มงวดกับการคบหากับต่างชาติเหมือนกัน เพราะเขาก็มีเขาเรียกอะไรอะรู้สึกว่าเหมือนแบบคนต่างชาติจะค่อนข้างดูถูกคนไทย ก็เลือกที่จะแบบมัดใจเจ้านาย แต่คือเนื่องจากว่าเราอยู่ด้วยกันเขาก็ศึกษาเราเราก็ศึกษาเขานะคะ แต่ว่าคือด้วยความเป็นเจ้านายเนี่ย เขาก็อาจจะแบบพูดอะไรกับเราลำบากนะคะ โอก็เลยตัดสินใจที่จะเป็นคน สารภาพรักและขอเขาคบเอง <laughs> ใช่ คือแบบเราแบบเราก็เครียดอยู่นะ เราก็แบบว่าเออดูกันแบบเราชอบกันชวนไปไหนก็ไป บางทีก็จะแบบระหว่างไปหาลูกค้าเราก็จะมีการกินข้าวข้างนอก ก็เหมือนไปกินข้าวกับเขา เราก็รู้สึกเหมือนแบบเออเราออกเดทไปในตัวอะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนอาจจะคิดไปเองหรือเปล่า เพื่อที่จะทำให้มันเคลียร์ตรงนี้นะคะ อกก็เลยแบบ ตัดสินใจเราอกจะพูด เพราะแบบเก็บไว้มันก็แบบคลุมเครือนะคะ ถ้ามันใช่มันก็จะได้คบกันไปเลย ถ้ามันไม่ใช่มันอกก็จะได้แบบเออตัดใจไปดูคนอื่น ไม่แบบมานั่งฝันหวานฝันเพ้อไปแบบทุกๆวันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยเลือกที่จะสารภาพรักนะคะ ซึ่งวิธีการสารภาพรักของอกนะคะ ก็เลือกที่เป็นวันเกิดเขาก็แบบเออเราก็คุยกันคือมันแบบสนิทกันอะไรอย่างงี้นะคะ ก็คุยนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย อยากกินนู่นกินนี่บางทีก็แบบก็พากันไปกินนะคะ ช่วงที่แบบยังไม่ได้บอกว่าจะคบกันอะไรอย่างงี้นะ ก็แบบ เออ ก็บอกเออไปร้านนี้นะ เราก็แบบว่าเป็นวันเกิด เออ เราไปกินนี่กันดีกว่าวันเกิดเขานั่นแหละค่ะ วันเกิดพี่โยนั่นแหละ แล้วก็ วันนั้นน่ะก็นัดไปแล้วเราก็นัดเพื่อนเรานะคะที่ทำเค้กนะคะ ให้ทำเค้กเป็นรูปหน้าของพี่โยนะคะ แบบว่าเป็นรูปเหมือนเป็นคัพเค้กนะคะ มาส่งให้ที่ร้านเพื่อที่จะเซอร์ไพรส์นะคะ ก็แบบว่าเซอร์ไพรส์เขาให้พนักงานแบบว่าดับไฟจุดเทียนแล้วก็แบบ happy birthday อะไรอย่างงี้นะคะ เราก็มีการถ่ายรูปคู่กัน คือแบบวันที่เราถ่ายรูปคู่กันหลังจากที่เซอร์ไพรส์แล้วอะเขาก็แบบคือเขามายืนแบบเหมือนแบบว่านั่งนั่งอยู่ข้างหลังแล้วก็ถ่ายให้พนักงานถ่ายให้อะไรเงี้ยค่ะ คือรู้สึกได้ถึงหัวใจของพี่โยที่แบบ มันเต้นแรงจนเราเรารู้สึกอะเขาไม่ได้แบบมาติดเราขนาดนั้นนะคือแค่แบบสัมผัสเบาๆแต่คือเรารู้สึกว่าแบบหัวใจเขาแบบมันเต้นมันเต้นแรงจนเรารู้สึกอะเราก็เออแบบเขาคงจะแบบตื่นเต้นกับเราเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็แบบตื่นเต้นก็ happy ไปแล้วแต่ยังไม่ได้บอกรักนะก็คุยกันแล้วจุดที่แบบโอก็ไปบอกรักก็คือหลังจากวันเกิดประมาณสองวันเป็นวันเสาร์นะคะก็จองเรือเจ้าพระยาครูซนะคะขึ้นเรือเลยแบบเออเนี่ยไปดูกันอะไรอย่างงี้นะคะคือก็ก่อนที่จะบอกว่าวางแผนนี้ก็แบบคุยกับ host คือโอ๊คเคยมาอยู่โฮมสเตย์ที่ญี่ปุ่นนะคะก็ปรึกษา host ที่เป็นผู้ชายที่เรียกเขาว่าคุณพ่อนะคะหรือโอโตซังนะคะก็แบบ เออ อกจะทำแบบนี้แบบนี้นะคะคือแบบ โอโตซังก็บอกว่าคืออกสร้างสถานการณ์ที่แบบให้ผู้ชายปฏิเสธไม่ได้เลยนะนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่อกรู้แหละค่ะว่าถ้าเขาจะปฏิเสธพี่โอเป็นคนที่ปฏิเสธได้ไม่ใช่ว่าแบบว่าคบเพราะเกรงใจหรือไปเพราะเกรงใจอะไรอย่างงี้นะคะก็แบบ ก็นั่นแหละก็ขึ้นเรือไปแล้วเราก็บอกเขานะคะว่าเออเนี่ยเราอยู่แล้วเรารู้สึกดีนะเออเราแบบเรารู้สึกว่าเราชอบนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ ตอบตกลงนะคะ ก็แบบว่าโดยที่มีเงื่อนไข มีเงื่อนไขแน่นอนเพราะว่าเราเป็นในฐานะของเจ้านายและลูกน้องนะคะเขาก็บอกว่า ก็คือเรายังบอกใครไม่ได้คือถ้าที่ทำงานรู้มันก็จะมีปัญหา นะคะมันมีปัญหากับอกอยู่แล้วเรื่องนั้นนะคะคือเราคบกันเราก็ไม่ได้อยากจะแบบฉันคบกับคนนี้ต้องเปิดเผยให้รู้คือเราก็ต้องศึกษากันไปก่อนนะคะแล้วก็ เขาก็บอกว่า เขาก็เล่านะคะว่าแบบเออจากแฟนคนเก่าๆของเขาที่แบบชอบโทรตามชอบแมสเซจตามไลน์ตามอะไรอย่างงี้นะคะซึ่งเขาไม่โอเคกับพฤติกรรมแบบนี้นะคะคือโอ๊คก็ไม่มีปัญหาคือโอ๊คก็ไม่รู้โอ๊คจะไปตามเขาทำไมนะคะเพราะว่าโอ๊คก็ทำงานกับเขาตลอด แล้วก็มีคนแบบว่าพี่คนขับรถก็รายงานตลอดอะไรเงี้ยเขาก็เลยโอ๊คก็ไม่ตามโอ๊คก็แบบว่าโอเคมันไม่มีปัญหาสำหรับโอ๊คอยู่แล้วเพราะเรานั่งทำงานด้วยกันเรานั่งเห็นหน้ากันทุกวันนะคะแปดชั่วโมงในที่ทำงานนะคะแล้วแบบเออเราก็แบบโอเคมันไม่มีปัญหาก็คบกันมานะคะก็คบกันมา คบกันมาประมาณ ปีครึ่งเกือบเกือบสองปี แล้วก็แต่งงานนะคะก็เลยเป็นจุดกำเนิดของอ๊คซังนะคะก็มีการจัดงานแต่งงานที่ไทยนะคะแล้วก็ย้ายมาอยู่ญี่ปุ่นสร้างบ้านแล้วก็จัดงานแต่งงานที่ญี่ปุ่นนะคะแล้วก็อยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะที่เมืองฟูจิจังหวัดชิซุโอกะมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามมาจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้อ๊คด้วยค่ะ